สวัสดีค่ะคนสวยชาวราศีมีนทุกคน เดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แม่หมอขอส่งพลังแห่งความสุข ความอบอุ่น และแสงแห่งความหวัง มาให้กับทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย แม่หมออยากให้ชาวราศีมีนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยความเหนื่อย ความทุกข์ความกังวลทั้งหมดออกไป ให้ทุกสิ่งที่หนักอยู่ในใจได้เบาบางลง เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเปิดทางให้คุณได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างงดงาม พลังดวงของราศีมีนในเดือนธันวาคมนี้ เหมือนมีแสงสีทองอ่อนๆส่องเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะผ่านเรื่องยาก เรื่องเหนื่อย หรือสิ่งที่ทำให้คุณต้องท้อ ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณเฝ้ารอ สิ่งที่คุณตั้งใจทำด้วยความดี กำลังจะเริ่มออกผลเป็นความสุขและความสำเร็จที่จับต้องได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ โดยเฉพาะเทพแห่งน้ำ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความเมตตา จะคอยคุ้มครองและประทานพรให้กับคุณ ใครที่ทำบุญ สวดมนต์ หรือช่วยเหลือผู้อื่นในช่วงที่ผ่านมา เตรียมรับแรงบุญกลับมาอย่างต่อเนื่อง จะมีเหตุให้ได้รับของมีค่า ได้รับเงิน ได้ของขวัญ หรือโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ เดือนนี้เป็นเดือนที่พลังแห่งศรัทธาและความเชื่อของคุณแรงมาก แม่หมออยากบอกเลยว่า อย่าปล่อยให้ใจคุณสั่นไหวไปกับเรื่องเล็กๆ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจับตามองอยู่ และกำลังจะมอบของขวัญพิเศษ ให้กับคนที่มีจิตเมตตาและศรัทธาในทางดี ใครที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก ในเดือนนี้ พลังของคำอธิษฐานนั้นเริ่มขยับแล้วค่ะ สิ่งที่ขอไว้กำลังขยับเข้ามาใกล้ เพราะฉะนั้น ขอให้คุณรักษาพลังดีๆไว้ อย่าทำร้ายตัวเองด้วยความกังวล และอย่าปล่อยให้ความคิดลบ มาปิดกั้นความสุขที่กำลังจะเข้ามา เดือนนี้ แม่หมอมองเห็นภาพของน้ำใสไหลเบาๆ เปรียบเสมือนจิตใจของชาวราศีมีนที่กลับมาสงบ หลังจากผ่านมรสุมของชีวิตในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เริ่มมีพลัง เริ่มมีแรง เริ่มมีแสงแห่งความหวังอีกครั้ง บางคนอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเงินทอง บางคนจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพ บางคนจะได้รับโอกาสใหม่ที่เปลี่ยนชีวิตไปในทางดีอย่างน่าประหลาดใจ และถ้าใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ด้วยจิตใจที่สงบ มีศรัทธา และมีความเมตตา แม่หมออยากบอกเลยว่า พลังบุญของคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในตอนที่ฟังเสียงนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่าง ให้เงินทองไหลมาเทมา ให้ความรักงอกงาม ให้สุขภาพแข็งแรง และให้ทุกความตั้งใจของคุณเป็นจริง ใครที่รู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาเหนื่อยเกินไป เดือนนี้ขอให้คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้าง นั่งนิ่งๆ ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะเสียงนั้นจะพาคุณกลับไปสู่เส้นทางแห่งความสุขที่แท้จริง อย่าลืมว่าคุณคือชาวราศีมีน ผู้มีจิตใจงดงาม เปี่ยมด้วยความเมตตา และเพราะความดีของคุณนี่แหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงคอยปกป้อง และไม่ปล่อยให้คุณต้องลำบากนาน ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน พลังแห่งโชคลาภจะเริ่มทำงานอย่างเข้มข้น แม่หมอมองเห็นว่าชาวมีนบางคนจะมีโอกาสได้จับเงินก้อน ได้ของมีค่า หรือได้รับสิ่งที่เกินความคาดหมาย บางคนจะมีผู้ใหญ่หรือคนใจดีช่วยเหลือโดยไม่ได้ร้องขอ และถ้าใครมีศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ลองบนหรือตั้งจิตขอพรอย่างจริงใจ จะมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้น เช่น ฝันดี เห็นเลข เห็นสิ่งมงคล นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณให้คุณรู้ว่า ของขวัญกำลังมา แม่หมออยากฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าใจสงบ อบอุ่น หรือมีพลังดีเกิดขึ้น ขอให้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกัน แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแม่หมอไว้ด้วยนะคะ เพื่อรับพลังดีและคำทำนายแห่งความโชคดีในทุกเดือน สำหรับใครที่มีจิตใจบุญสุนทาน อยากร่วมส่งต่อพลังบุญให้แม่หมอ สามารถกด Super Thanks หรือกดที่ตะกร้าร้านค้าได้เลยนะคะ แม่หมอขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอให้บุญนั้นย้อนกลับมาหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่า ให้ชีวิตของคุณมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ และความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุด เดือนนี้พลังแห่งดวงดาวกำลังเปลี่ยน เป็นพลังของการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่เคยปิดกั้นกำลังเปิด สิ่งที่เคยช้ากำลังเร่งให้เห็นผล และสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กำลังจะกลายเป็นจริงด้วยความศรัทธาและความดีในใจของคุณเอง ใครที่กำลังรอปาฏิหาริย์แม่หมอบอกเลยว่า ปาฏิหาริย์นั้นกำลังขยับเข้ามาทีละนิด อย่าหยุดเชื่อในพลังแห่งบุญ อย่าหยุดทำดี เพราะทุกสิ่งที่คุณทำด้วยใจบริสุทธิ์กำลังจะกลายเป็นแสงที่นำพาความโชคดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอให้ชาวราศีมีนทุกคนในเดือนธันวาคมนี้ มีแต่ความสุข ความสมหวัง และความสงบในหัวใจ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่คุณเคารพ ช่วยดลบันดาลให้คุณได้รับโชคลาภครั้งใหญ่ รับเงินหมื่น เงินแสนแบบรัวๆ มีบ้าน มีรถ มีความสุข มีคนรักที่ดี มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสำเร็จในทุกด้าน สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าได้รับพลังดีๆ แม่หมอขอฝากไว้นะคะ กดไลค์กดติดตามไว้ เพื่อรับดวงดีและคำทำนายพลังบุญในทุกเดือนค่ะ ขอให้พลังแห่งแสงทองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอบอุ้มหัวใจของคุณตลอดเดือนธันวาคมนี้ และตลอดทั้งปีหน้า ขอให้ชีวิตคุณเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย และมีรอยยิ้มในทุกวัน แม่หมอขอฝากพรสุดท้ายไว้ให้กับทุกคนที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงในเวลาที่ใช่ ขอให้ทุกหยดน้ำตาในอดีต แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มในวันนี้ ขอให้ทุกสิ่งที่คุณรอคอย กลายเป็นของคุณโดยเร็ว เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจคุณมานานแล้ว และเดือนนี้คือช่วงเวลาที่โชคชะตากำลังจะหันมายิ้มให้คุณอีกครั้งค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลง และความท้าทายเข้ามาในชีวิตอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ก็เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเอง และสร้างความมั่นคงในหลาย ๆ ด้าน ดวงชะตานี้จะสะท้อนภาพรวมทั้งในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพอย่างละเอียด เพื่อให้คุณสามารถเตรียมตัวรับมือ และใช้โอกาสได้อย่างเต็มที่ ในเรื่องของการงาน ปีนี้มีโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ หรือเปลี่ยนแปลงทิศทางการทำงาน หากคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนอาชีพหรือขยับขยายธุรกิจ ปีนี้เหมาะมากที่จะลงมือทำ แต่จะต้องใช้ความรอบคอบและอดทนสูง เพราะอุปสรรคและความท้าทายจะมีเข้ามาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา อาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้ง่าย หากคุณมีเป้าหมายชัดเจน และพยายามแก้ไขอย่างมีสติ จะช่วยให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ ปีนี้ยังเหมาะสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเข้าอบรมพัฒนาศักยภาพตัวเอง เพราะจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ด้านการเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีทั้งรายรับที่เพิ่มขึ้นจากความพยายามและโอกาสที่เข้ามา แต่ก็ควรระวังเรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดคิด อาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพหรือครอบครัวเข้ามารบกวน การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเป็นสิ่งสำคัญ และหากคุณมีโครงการลงทุนต่างๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ดี ไม่ควรรีบตัดสินใจ เพราะอาจทำให้เกิดความเสี่ยงสูงได้ การออมเงินอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณมีความมั่นคงและพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในด้านความรัก ปีนี้ความสัมพันธ์จะมีความลึกซึ้งและจริงจังมากขึ้นสำหรับคนที่มีคู่ แต่ก็อาจมีความเข้าใจผิด หรือความเครียดในเรื่องของการสื่อสารระหว่างกัน การเปิดใจและพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น สำหรับคนโสด มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจจากการเข้าสังคมหรือกิจกรรมกลุ่ม แต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักและอย่าใจร้อน เพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลาและความเข้าใจมากกว่าความรู้สึกชั่วคราว สุขภาพในปีนี้ควรดูแลอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องของระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรือความเครียดสะสม การพักผ่อนให้เพียงพอและการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้คุณมีพลังและสุขภาพที่ดีขึ้น นอกจากนี้ควรระวังเรื่องอาหารการกิน เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงความเครียดที่อาจทำให้สุขภาพย่ำแย่ โดยรวมแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคนลัคนาราศีมีน เป็นปีที่ต้องใช้สติปัญญาและความอดทนในการจัดการกับเรื่องต่างๆ แต่ก็เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คุณได้เติบโตทั้งในเรื่องของตัวเอง และความสัมพันธ์กับผู้อื่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการวางแผนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้คุณก้าวผ่านความท้าทายไปได้อย่างมั่นคง และประสบความสำเร็จในหลายๆ ด้าน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังบวก โชคลาภ และความสุขที่ยั่งยืนสำหรับคุณตลอดทั้งปี
ดวงการงานของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนและท้าทายเป็นอย่างมาก เริ่มต้นปีด้วยความรู้สึกที่พร้อมจะลุย และมุ่งมั่นในการทำงาน แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการวางแผนและการจัดการกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด บางครั้งอาจรู้สึกว่าภาระหน้าที่หนักหน่วงกว่าปกติ แต่หากคุณมีความอดทนและสามารถปรับตัวได้ดี จะสามารถผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างแข็งแกร่ง ในช่วงต้นปีมีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่หรือโปรเจกต์ที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งจะเป็นโอกาสดีสำหรับการแสดงศักยภาพและความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่การทำงานร่วมกับทีมอาจมีความขัดแย้งเล็กน้อย จากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือความคาดหวังที่แตกต่างกัน ดังนั้น การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา รวมถึงการสื่อสารอย่างเปิดใจและตรงไปตรงมา จะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้การทำงานราบรื่นและประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ ช่วงต้นปีนี้จะมีสัญญาณบ่งบอกถึงโอกาสที่น่าสนใจเข้ามา อาจเป็นการติดต่อจากนายจ้างใหม่ หรือการเปิดรับสมัครงานในสายงานที่คุณสนใจ แต่ควรพิจารณาให้รอบคอบ ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจโดยขาดข้อมูล เพราะอาจพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม หรือขาดความมั่นคงในระยะยาว ส่วนดวงการเงินในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคนลัคนาราศีมีนนั้น มีแนวโน้มที่ดีในการรับรายได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากงานเสริม หรือการลงทุนที่คุณได้เตรียมตัวไว้ก่อนหน้า จะเห็นผลตอบแทนชัดเจนขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด ซึ่งอาจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เช่นค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพหรือครอบครัว ทำให้ต้องบริหารจัดการเงินอย่างรัดกุม และมีการวางแผนล่วงหน้า นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเจรจาทางธุรกิจ หรือการขอสินเชื่อเพื่อขยายกิจการ หากคุณมีความพร้อมและแผนธุรกิจที่ชัดเจน การติดต่อประสานงานกับธนาคารหรือแหล่งเงินทุน จะช่วยเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ เพื่อรักษาความมั่นคงทางการเงินไว้ให้ดีที่สุด สรุปโดยรวมดวงการงานและการเงินของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความรอบคอบและความอดทนสูง มีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้แสดงศักยภาพ และขยายฐานรายได้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆในการทำงาน และการบริหารการเงินอย่างรัดกุม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิด ขอให้คุณใช้สติและความตั้งใจในการทำงานและการจัดการเงิน จะช่วยให้ผ่านต้นปีนี้ไปได้ด้วยความสำเร็จและมั่นคงอย่างที่หวังไว้
ดวงความรักและดวงสุขภาพของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ที่ลึกซึ้ง ปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงจัง และใช้หัวใจผสมผสานกับเหตุผล เพื่อจัดการกับความสัมพันธ์ทั้งกับคนรักและคนรอบข้าง ในขณะเดียวกัน สุขภาพของคุณก็ต้องได้รับความใส่ใจเป็นพิเศษ เพราะอิทธิพลของดาวที่เคลื่อนผ่านลัคนามีนนั้น จะส่งผลทั้งด้านอารมณ์ และระบบร่างกายอย่างชัดเจน ในด้านของความรัก ปีนี้เป็นปีแห่งการปรับสมดุลอย่างแท้จริงสำหรับผู้ที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้ว ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้ความเข้าใจมากขึ้น คุณอาจเผชิญกับปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดจากความไม่เข้าใจกัน หรืออารมณ์ที่แปรปรวนของทั้งสองฝ่าย ซึ่งเป็นผลมาจากแรงกดดันทางด้านการงาน หรือภาระชีวิตประจำวันที่มากขึ้น อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่สัญญาณของความล่มสลาย แต่กลับเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น หากคุณเลือกที่จะใช้ใจฟังอีกฝ่าย เปิดใจพูดคุยอย่างจริงใจ จะสามารถเปลี่ยนความสั่นคลอนให้กลายเป็นความมั่นคงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม บางคู่ ความรักอาจพัฒนาไปสู่การวางแผนสร้างอนาคตร่วมกัน เช่น การแต่งงาน การวางแผนครอบครัว หรือการร่วมลงทุนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของความอดทน ความไว้ใจ และการสนับสนุนซึ่งกันและกัน หากคุณผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปได้ ความรักของคุณจะยิ่งมั่นคงและแน่นแฟ้นในระยะยาว สำหรับคนโสด ปีนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพบเจอคนใหม่ๆ โดยเฉพาะจากกิจกรรมที่คุณเข้าร่วมโดยบังเอิญ เช่น การเข้าคอร์สเรียน การทำงานกลุ่ม การเดินทาง หรือการเชื่อมโยงผ่านเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้อาจเริ่มต้นจากมิตรภาพก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาไปสู่ความรู้สึกรักอย่างลึกซึ้ง แต่คุณควรใช้เวลาในการเรียนรู้ความเป็นตัวตนของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง อย่าเร่งรีบตัดสินใจ เพราะความรักที่รีบร้อนในปีนี้อาจนำมาซึ่งความสับสน หรือความเสียใจในภายหลัง ในด้านของสุขภาพ คนลัคนาราศีมีนในปีนี้จะต้องให้ความสำคัญทั้งกับร่างกายและจิตใจเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวบางดวงส่งผลกระทบต่อระบบน้ำในร่างกาย ภูมิคุ้มกัน และระบบประสาท ส่งผลให้คุณมีแนวโน้มที่จะเกิดความอ่อนเพลีย อ่อนล้าง่าย หรือมีอาการป่วยแบบเรื้อรังจากความเครียด ความกังวลใจ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ คุณควรใส่ใจเรื่องของการนอนหลับให้มากขึ้น พยายามหลีกเลี่ยงการนอนดึกติดต่อกันหลายวัน และควรหาเวลาออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่จำเป็นต้องออกแรงมาก เพียงแค่การเดินเบาๆ โยคะ หรืองานอดิเรกที่ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้ ระบบย่อยอาหารและตับอ่อนก็เป็นจุดที่ควรเฝ้าระวัง อาหารการกินควรหลีกเลี่ยงของมัน ของหวาน หรืออาหารที่ไม่สดใหม่ เพราะจะทำให้เกิดอาการไม่สบาย หรือท้องอืดบ่อยได้ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในปีนี้คือสุขภาพจิต เพราะลัคนาราศีมีนเป็นราศีที่มีความอ่อนไหวต่ออารมณ์และพลังงานรอบตัว หากคุณรับพลังลบเข้ามาโดยไม่รู้ตัวบ่อยๆ จะทำให้คุณเหนื่อยใจง่าย และรู้สึกว่าชีวิตติดขัด ควรหาเวลาทำสมาธิ สวดมนต์ หรือพักผ่อนกับธรรมชาติบ้าง เพื่อให้จิตใจสงบ และสามารถรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีสติและปัญญา
โดยสรุปดวงความรักและสุขภาพของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นปีที่เน้นเรื่องของการปรับสมดุลทั้งภายในและภายนอก ความรักจะต้องอาศัยความเข้าใจและการเติบโตไปพร้อมกัน ส่วนสุขภาพต้องใส่ใจทั้งด้านกายและใจเป็นพิเศษ อย่ามองข้ามสัญญาณเล็กๆที่ร่างกายส่งมา เพราะถ้าคุณดูแลตัวเองดีทั้งภายในและภายนอก ปีนี้จะเป็นปีที่คุณแข็งแรงขึ้น มีความสุขมากขึ้น และมีพลังใจที่จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่มั่นคงกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือแนวทางในการสร้างพลังชีวิต เสริมความมั่นคง และเปิดทางให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในปีที่มีทั้งโอกาสและความเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดฝันเข้ามา ลัคนาราศีมีน เป็นราศีแห่งความฝัน ความเมตตา และจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง แต่บางครั้งความอ่อนไหวและการคิดมากเกินไปกลับกลายเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความก้าวหน้า ดังนั้น การเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนานี้ จึงต้องเน้นไปที่การปรับสมดุลภายในใจ การสร้างความมั่นคงในชีวิต และการเชื่อมต่อกับพลังแห่งบุญกุศลที่สะสมไว้จากอดีต สิ่งสำคัญที่สุดในการเสริมดวงของชาวลัคนาราศีมีนในปีนี้ คือการมีสติและรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง เพราะปีนี้อิทธิพลของดาวบางดวงอาจทำให้เกิดความลังเล ความไม่มั่นใจ หรือรู้สึกสับสนในบางช่วงเวลา การฝึกจิตให้ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวต่อเสียงรอบข้าง หรือความเห็นของผู้อื่น จะช่วยคุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง การปฏิบัติสมาธิ หรือสวดมนต์เป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงเช้าหรือก่อนนอน จะช่วยคลายความฟุ้งซ่านในใจ และเปิดทางให้จิตใต้สำนึกทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ควรเน้นการทำบุญเกี่ยวกับน้ำ เช่นการถวายเครื่องกรองน้ำให้วัด การบริจาคน้ำดื่ม การปล่อยปลาคืนสู่แม่น้ำ หรือทะเล หรือการทำบุญกับสถานที่ที่ดูแลสัตว์น้ำ เพราะน้ำเป็นธาตุประจำของราศีมีน ซึ่งเป็นธาตุที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ความเมตตา และความลื่นไหล เมื่อคุณทำบุญเกี่ยวกับน้ำ จะเป็นการเสริมความเย็นให้จิตใจ และเปิดทางให้พลังแห่งเมตตากลับคืนมาในชีวิตมากขึ้น นอกจากนี้ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม หรือพระแม่ธรณี ก็จะส่งเสริมพลังของราศีมีนอย่างดีเยี่ยม พระลัคนาราศีมีนมีความเกี่ยวข้องกับพลังแห่งการช่วยเหลือ และการเสียสละ การกราบไหว้ด้วยจิตศรัทธา พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้มีปัญญาในการดำเนินชีวิต และมีความสงบทางใจ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยความเบาสบาย
การดูแลสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในบ้าน ก็ถือเป็นหนึ่งในเคล็ดลับการเสริมดวงที่ควรให้ความสำคัญ ควรหมั่นทำความสะอาดบ้านให้โล่ง ปราศจากของเสีย หรือของที่ไม่ได้ใช้งาน เพราะพลังงานที่นิ่งและอับเฉา จะส่งผลต่อจิตใจของผู้ที่อยู่ในบ้าน โดยเฉพาะคนลัคนาราศีมีน ที่ไวต่อพลังงานรอบตัว ควรนำต้นไม้หรือแจกันดอกไม้ มาวางไว้บริเวณห้องรับแขก หรือโต๊ะทำงาน เพื่อเสริมพลังแห่งความสดชื่น และเปิดรับพลังงานดีเข้ามาในชีวิต อีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญ คือการใช้พลังแห่งสีเพื่อเสริมพลังชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สีที่ช่วยเสริมดวงชะตาของคนลัคนาราศีมีน คือสีฟ้า สีเขียวอ่อน และสีม่วงอ่อน ซึ่งเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ ความสงบ และจิตวิญญาณ สามารถใช้ในเสื้อผ้า ของใช้ประจำวัน หรือการตกแต่งบ้านเพื่อเพิ่มความสงบในใจ และดึงดูดพลังดีเข้าสู่ชีวิต การใช้คำพูดและเจตนาเชิงบวก ก็เป็นอีกหนึ่งพลังเสริมดวงที่ทรงพลังมาก ชาวลัคนาราศีมีน ควรระวังคำพูดของตัวเองให้มาก เพราะคำพูดที่ออกมาจากใจที่สั่นไหว มักจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจ การฝึกพูดด้วยความรัก เมตตาและความเข้าใจ จะทำให้คนรอบข้างรับรู้ถึงพลังดีจากตัวคุณ และจะมีคนยื่นมือช่วยเหลือในเวลาที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องเอ่ยปาก โดยสรุป เคล็ดลับการเสริมดวงของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คือการหันกลับมาเชื่อมโยงกับพลังภายในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ผ่านการทำสมาธิ การทำบุญเกี่ยวกับน้ำ การไหว้พระโพธิสัตว์ การดูแลบ้านและสุขภาพ การใช้พลังสีและพลังคำพูดเชิงบวก รวมไปถึงการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อให้จิตใจของคุณสงบ เบิกบาน และพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังเดินเข้ามาในปีแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตนี้อย่างงดงามและมั่นคง
ขออำนาจแห่งสวงสวรรค์ พระรัตนตรัย และเทวดาประจำตัวของท่านผู้เกิดในลัคนาราศีมีน โปรดเปิดทางแห่งแสงสว่าง และพลังบุญเก่าที่สั่งสมมา จงส่งผลอันประเสริฐ ให้ปรากฏแก่ชีวิตของท่าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้เส้นทางชีวิตของท่าน เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งคั่ง ดังสายน้ำแห่งโชคลาภที่ไหลไม่หยุด ดังพายุทองคำที่โหมกระหน่ำสู่ชีวิต อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้พรอันศักดิ์สิทธิ์จงหลั่งไหลมาจากฟ้า ประสานกับบุญที่ท่านได้ทำไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ รวมตัวกันเป็นแรงดึงดูดมหาโชค มหาลาภ ที่จะเปิดประตูแห่งทรัพย์สิน เงินทอง และความสำเร็จในทุกด้าน ให้บังเกิดขึ้นอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง ขอให้คนที่เกิดในลัคนาราศีมีนในปีนี้ มีโอกาสทางการเงินที่เปิดกว้างที่สุด ได้พบเจอโชคลาภจากทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากงานประจำ ธุรกิจส่วนตัว การลงทุน หรือแม้กระทั่งโชคฟ้าประทาน ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้กลายเป็นทองคำ ขอให้คำพูดและความคิดของท่านมีพลังดึงดูดเงินตรา เหมือนปุยเมฆที่รวมตัวเป็นฝนทองตกลงมาไม่ขาดสาย ขอให้ท่านได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เจ้านาย คู่ค้า หรือแม้กระทั่งผู้มีบารมีสูง ช่วยส่งเสริมยกย่องให้ท่านได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอให้เจรจาสิ่งใด ก็ประสบความสำเร็จง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ขอให้การเงินมีความมั่นคง ไม่รั่วไหล ไม่ติดขัด รายรับมากกว่ารายจ่ายตลอดปี ขอให้ได้รับโชคลาภที่ไม่ได้คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติที่สืบทอดมา การถูกรางวัลใหญ่ หรือของมีค่าที่ได้มาอย่างไม่มีเหตุผล ขอให้ทุกช่องทางแห่งเงินทองเปิดกว้าง ดังประตูทองคำที่ไม่มีวันปิด ขอให้คนลัคนาราศีมีนมีปัญญาเฉียบแหลม มองเห็นโอกาสแม้ในเวลาที่คนอื่นมองไม่เห็น รู้จักเลือกเส้นทางการเงินที่ปลอดภัยและมั่งคั่ง สร้างรากฐานการเงินที่แข็งแกร่ง ดั่งขุนเขา ขอให้หนี้สินทั้งหลายที่อาจมีอยู่ ค่อยๆคลี่คลายและหมดสิ้นไปโดยเร็ว ถูกแทนที่ด้วยทรัพย์สิน เงินออม ทองคำ และอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างมั่นคง ขอให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจากชีวิตที่เคยเหนื่อยยาก กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนจากความขัดสนเป็นความพอเพียง และเปลี่ยนจากความธรรมดาไปสู่ความเป็นเศรษฐีผู้มีเมตตาและบารมีสูงส่ง ขอให้ท่านใช้ทรัพย์ที่ได้รับด้วยความดีงาม ช่วยเหลือคนรอบข้าง แบ่งปันในสิ่งที่ควร เพื่อเสริมบุญให้มากขึ้น และรักษาความมั่งคั่งไว้ได้อย่างยั่งยืน ขอให้พรทั้งปวงที่เอ่ยมา ส่งผลให้ชีวิตของท่านผู้เกิดในลัคนาราศีมีน เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ ความสงบร่มเย็น และความมั่งมีสีสุข ร่ำรวยจนล้นมือ เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เหลือแจก เหลือแบ่งปัน และขอให้ความมั่งคั่งนี้อยู่กับท่านอย่างยาวนานตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตลอดไปทุกภพทุกชาติเทอญ